อัปเดตหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ ก็ดีนะคะ เรื่องงานก็ดีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ดี ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ก็คือวันนี้ได้มารับรางวัลกับ กับผลงานที่เราแบบทำไว้ อะไรประมาณเนี้ย วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มารับรางวัลกินรีทองครั้งที่ แปด ค่ะ
ในสาขาอะไรยังไงคะ
อ่า สาขาศิลปินดาวรุ่งค่ะ อา
อันนี้เป็นรางวัลอันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันที่เท่าไหร่ของเราแล้วเพราะว่าเราแบบรับรางวัลบ่อยมาก
จริง ๆ อ่า อันนี้เป็น ถ้าเป็นกินรีทองมหาชน ก็อันนี้เป็นครั้ง เป็นครั้งแรกของนุ้ยนะคะ ในสาขาศิลปินดาวรุ่ง เพราะโดยส่วนมากก็จะเป็นรางวัล อ่า แบบประมาณอื่นมากกว่า แต่ถ้าด้านที่โดยตรงกับด้านศิลปินเลย ถือว่ากินรีทองมหาชนนี้ อันนี้เป็นชิ้นแรกของนุ้ยเลยค่ะ
ผู้ใหญ่เล็งเห็นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คือดีใจมาก ตอน ตอนแรกตกใจว่า เอ๊ะ ไม่น่าจะเป็นเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วคราวนี้พอมีพี่ทีมงานติดต่อมาว่า เออ เราได้รางวัลนี้นะ แล้วก็แบบ อ่า เป็นเนื่องมาจากผลงานเพลงลิ้นจี่ด้วยที่
อืม
ที่เป็น viral ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงสาวนาห่วงพี่อะนะคะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย ดีใจจัง เพราะว่าจริง ๆ เราเป็นนักร้องมาก็ประมาณ สิบ สิบหก ปีได้แล้วที่อยู่ในวงการ ก็แต่เพิ่งมาได้ศิลปินดาวรุ่งตอน
โอ
ตอน้นี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่ ที่ถูกมองเห็นค่ะ อา
ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังคะกับเส้นทางเนี้ย
จริง ๆ แล้วถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ อืม เริ่มได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่ที่เป็นค่ายที่เราเองก็มีความใฝ่ฝัน
อืม
นะคะ พอได้เซ็นสัญญาได้ออกอัลบั้มแรกสำหรับนุ้ยตอนนั้นก็คือถือว่าฝันเป็นจริงแล้ว ได้เป็นนักร้องแล้ว ได้เป็นนุ้ย สุวีณา อาร์สยามแล้ว ณ ตอนนั้นก็รู้สึกว่านั่นแหละค่ะ ก็คือสำเร็จแล้วของเรา
อ่าพี่
ส่วน
ค่ะ
ที่ ที่เหลือมาตอนนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการยืนระยะตัวเองให้ได้นานที่สุด อะไรประมาณเนี้ย ให้ครองใจแฟน ๆ ให้เราได้มีพื้นที่ในการทำงานต่อไปนาน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่นุ้ยขอย้อนกลับไปที่ไปออกรายการมาล่าสุดบอกว่า
อ๋อ
ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องปัจจุบันน่ะผ่านอะไรมาเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของครูเพลง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นความรู้สึกของเราตอนนั้นเด็กอายุเท่าไหร่คะพี่นุ้ย
ตอนนั้นนุ้ยอายุ ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ ก็ เอ่อ เราตัดสินใจขึ้นมากรุงเทพ ใช่ไหม เป็นการมากรุงเทพครั้งแรกด้วย แล้วเราก็ไม่เคย ไม่รู้จักตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนั้นที่ ที่ คือเราเจอ ป เขาเรียกว่านักแต่งเพลงหรือทีมเพลง หรือคนที่คิดว่า อา เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปค่ายนู้นค่ายนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากที่เราเจอก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับประมาณว่า มีการต้องให้เราแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยอา
ต้องแรก
ต้องแลก ต้องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจอแบบนี้มาตลอด แต่พอเราเจอปุ๊บ เรา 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 พอเราอ่านเกมออกอะ เราก็ถอยออกมา อ่านเกมออกเราก็ถอยออกมา แต่ว่าครั้งหนึ่งที่เราแบบว่ารู้สึกตกใจมาก ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นการประชิดตัวเรามาก
อืม
แบบถึงขั้นถึงเนื้อถึงตัวเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น เป็นค่ายใหญ่มากด้วย อา ตอนนั้นก็มี สอง ค่ายใหญ่ ใช่ไหม บ้านเราอะ ก็เป็นค่าย ค่ายหนึ่งอะนะคะ ซึ่ง ซึ่งพอเราไปเจอแล้วเราก็มีความ เขาก็พาเราไป พอเราไปสวัสดีเขา เราไปพร้อมแม่นะคะ แล้วแม่เราก็เดินทางกลับ อ่า คนต่างจังหวัดอะเนาะ ก็นั่งรถทัวร์กลับ ส่วนเราก็ ก็อยู่ เขาบอกว่า "โอเค เอา ฝากลูกไว้ที่นี่แหละ
ก็คือไม่ไว้ใจเขา
อา ฝากลูกไว้ที่นี่แหละ ก็นึกเสียว่าฝากปลาย่างไว้กับแมว" อะไรแบบเนี้ย ที่ ที่นุ้ยได้ ได้เล่าให้ฟังวันนั้นน่ะนะคะ แล้วก็เราก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมเขาพูดแบบนั้น อะไรแบบนี้อะ เออ แต่ บ ก็ เราก็ยังแบบ เอ๊ะ หรือว่าเขาแกล้ง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าแม่เราก็ไม่ ไม่ได้ เขา ไม่ได้มาเรียนสมบัติสำนวน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ พอ พออาจารย์ท่านเนี้ยออกไปข้างนอก เราก็วิ่งไปถามเลขาห้องว่า ว่า "ลุงเขาใจดีไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวลุงอะเขาจะพาหนูไปพิจิตร แล้วหนูไม่รู้ว่าพิจิตรอยู่ตรงไหน แล้วหนูก็ไม่กล้าไปอะ หนูมาสมัครเป็นนักร้อง แต่ลุงเขาบอกว่าให้หนูอยู่ อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวลุงเขาจะให้เป็นนักร้อง แต่ว่าวันเนี้ยเขาจะพาหนูไปพิจิตร" แล้วว่าเลขาคนนั้นก็บอกว่า "อ๋อ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ คุณพ่อเป็นคนใจดี" แต่เขาเรียกคุณลุงคนนั้นว่าคุณพ่อ ก็คือมารู้ทีหลังว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นที่นุ้ยถามอะ ก็คือเป็น เหมือนว่าเป็นลูกสะใภ้ ประมาณเนี้ย เป็นลูกสะใภ้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่เขาจะพาเราไปพิจิตร เขาจะพาเราไปทำไมอะ
ก็คือเหมือนไปอยู่บ้านเขาอะค่ะ เออ ตอนแรกไปอยู่บ้านเขาประมาณนั้น แล้วก็เลยเริ่ม พอเราไปคืนแรกเราก็แบบ มันก็แปลก ๆ เพราะบ้านไม่มีใครเลย แล้วบ้านก็แบบเหมือนเป็น มีฝุ่นมีอะไร เหมือนไม่มีคนอยู่อะอา
อืมเหมือนนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ประมาณเหมือนว่าตั้งใจจะให้เรามาอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็แบบว่า พอเอา อันนี้ก็คือถ้าเล่าย่อ ๆ ก็คือเหมือนกับว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาแบบว่า เอ่อ เข้ามาประชิดตัวเรา แล้วเขาก็บอกว่า "เออ ฉันจะเอาแกเป็นเมียนะ" อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็กอด กอดแล้วเขาก็หอม แล้วเราก็แบบ จุ๊บปากเรา เราก็แบบ เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ มันช็อก มัน มันตัวมันแข็งแบบ
คือเราตั้งตัวไม่ทัน
เราตั้งตัว ตัวไม่ทันเลย แล้วมันไม่มีใครด้วย แล้วเราก็ไม่อยากกระโตกกระตากมาก เราก็นิ่ง ๆ แต่คือคิดในใจถ้ามันมากไปกว่าเนี้ย เดี๋ยวอีกสักหน่อยอะเรา เราจัดการเขาได้ เพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว แล้วตอนนั้นเราก็ เรามีแรงอยู่แล้วอะ เราทำ ได้ เราก็เลยเอาปล่อยไปก่อน อ่า เหมือนกับว่าเรามีความในใจว่าเราแบบบางอย่างเราก็ต้องใจดีสู้เสือ ถ้ามันไม่ถึงที่สุดอะ เราก็ยังไม่ออกหมัดก่อน อะไรประมาณเนี้ย เออ เสร็จแล้วพอเขาพูดแบบนั้น เราก็เลย พอกลางดึกอะนะ เราก็เลยตัด พอเขาออกไป ออกไปแล้วนะเราก็เลย
อาก็คือตอนนั้นเขาแค่หอม แค่จูบเราแต่ไม่ได้ทำอะไร
ใช่ แค่นั้น แล้วก็บอกว่า อา ไม่ได้ทำอะไร แต่เขาบอกว่า "เออ พรุ่งนี้ชั้น พรุ่งนี้เช้าฉันจะพาแกไปซื้อทองนะ เออ จะพาแกไปซื้อทองสัก สิบ บาท" เออ
คือมัดจำก่อน อย่างเงี้ยเหรอ?
อะไรอย่าง พูดแบบเหมือนกับว่าหลอกล่อว่า เนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ของอะ เออ แล้วฉันก็จะให้เป็นนักร้อง เดี๋ยวฉันจะพาแกไปเรียน เรียนร้องเพลง แล้วก็เดี๋ยวไปปั้นเป็นนักร้อง แล้วพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปซื้อทอง ฉันมารับแกแต่เช้า อะไรอย่างเงี้ย ซื้อสัก สิบ บาทเลย อะไรอย่างเงี้ยอืม
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ สิบ บาทเลยนะ
โอ้โฮ ตอนนั้นไม่ได้แบบว่าไม่ได้ยิน อะไรแล้ว คือคิดในใจว่า
หูอื้อ
อืม คิดในใจว่า กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย
อา
แบบรู้สึกเกลียดวงการลูกทุ่ง แล้วไม่อยากเป็นนักร้องอีกเลย เกลียดไปเลย แล้วก็เลยพอเขาไม่อยู่แล้ว ใช่ไหม พอเขากลับคืนนั้นน่ะ ตี สาม เราก็เขียนจดหมายทิ้งไว้ว่าเราขอบคุณมาก แต่เราก็ไม่สามารถแลกสิ่งนี้เพื่อให้ได้ ส มาซึ่งความฝันของเรา เราทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณที่ให้เราที่อยู่ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เรา นุ้ยก็หนีไปเลย
เห็นว่าหนีตอนตีสาม
หนีกลับใต้ตี สาม ก็หนีขึ้นแท็กซี่ไปเลย แล้วก็ไปเนี่ย ไป รอรถ รถทัวร์ อ่า แต่ แต่ว่าตอนนั้นมันก็ยังไม่เปิดเนาะ ตี สาม ก็ไปนอนรออยู่ตรงแถว บขส. อะค่ะ
ก็คือพี่นุ้ยเป็นคนสู้ชีวิตมากมากรุงเทพครั้งแรกแล้วก็ไปไปจากบ้านไปรถไปบขสคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
ไปยังไงอ่ะพี่นุ้ย
ตอนนั้นนั่ง นั่งแท็กซี่ไป ซึ่งแท็กซี่ปกติเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วมันง่วงนอนมาก แล้วนุ้ยก็งีบหลับไปในแท็กซี่ แต่โชคดีที่พี่แท็กซี่เขา คนนั้นเขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่ดี แบบถ้า ถ้าไปเจอไม่ดีอีกเราก็ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรอีกอย่างเงี้ย
มันหนีเสือป่าจระเข้
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังโชคดีว่า เออ ยัง ยัง ยังเจอ ยังปลอดภัยอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันตรายมาก ก็เลยนึกในใจแบบว่าถ้าเรามีลูกมีหลานน่ะ ถ้าเหมือนมาต่อสู้เองแบบนุ้ยเนี่ย นุ้ยว่ามันอันตราย เราเป็นผู้หญิงด้วย ต่อให้เราจะขี้เหร่หรือสวยก็แล้วแต่ แต่คนไม่ดีอะเนาะ ผู้ชายที่มันไม่ดีอะ บางทีเหมือนที่เขาบอกอะแหละ จับแล้วไม่มีหางมันก็เอาหมดน่ะ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็เป็น มันก็เป็นจริงๆนะ คนที่ไม่ดีอะมันมีจริงๆ แต่ว่านุ้ยก็หาวิธีเหมือนกับว่าคิดเหมือนเราเป็นปลาน่ะ แล้วเหมือนพวกนั้นน่ะ เหมือน เหมือนเขามาตกเบ็ดอะ เราจะกินเหยื่อยังไงไม่ให้ปากเราไปโดนเหล็กน่ะ ก็คือเหมือนบางทีเรารู้แหละว่าคนเนี้ยจะยังไง แต่บางอย่างอะเราต้องอยู่เพื่อหาข้อมูล หรือเพื่อที่เราจะไปต่อยังไง แต่อยู่ต่อยังไงให้เราปลอดภัย ซึ่งมันยาก มัน มันต้อง มันเหนื่อยมาก มันสู้มาก แล้วนุ้ยก็เจอแต่ประมาณเนี้ย แล้วแบบร้องไห้ทุกวัน ร้อง ร้องทุกคืนในช่วงที่ต่อสู้ชีวิตเพื่อความฝันอะ สี่ ปีเต็มๆน่ะที่นุ้ยแบบว่าล่าฝันเพื่อจะเป็นนักร้องกว่าจะได้มาวันเนี้ย แล้วพอได้เป็นก็เลยรู้สึกมัน มันเหมือนกับว่านุ้ยจะต้องทำหน้าที่นี้มาให้ดีที่สุด เพราะว่ากว่าจะได้มามันไม่ใช่ว่าแค่ข้ามคืนไง มันสี่ปีที่เราต้องเจออะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วพอพี่นุ้ยกลับใต้อะไรที่ทำให้เปลี่ยนความคิดกลับมาอยากเป็นนักร้องอีกครั้งคะ
พอกลับใต้ไปใช่ไหม เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะตอนนั้นน่ะ ตอนที่เราตั้งใจมาเป็นนักร้องอะ เราลาออกจากมหาลัย ตอนนั้นเรา อ่า อยู่ เราเรียนมหาวิทยาลัย เรียนคณะวิทยาศาสตร์เอกเคมี เรียนมหาวิทยาลัยทักษิณ แล้วก็สอบ เอนทรานซ์ ใช่ไหม ตอน มหก อะ เสร็จแล้วก็มันเป็นความฝันของเด็กคนนึงที่ตั้งใจเรียนใช่ไหม สอบได้แล้วเราก็คิดว่า อุ๊ย ฉันจะตั้งใจเรียนเป็น เรียนมหาลัยอย่างเงี้ย แล้วพอ อ่า เราต้อง drop เรียนอยู่เทอมหนึ่ง เนื่องจากบ้านเราลำบาก ช่วง drop อะแหละ ความฝันที่เราพับไว้อะ ที่เราว่าอยากเป็นนักร้อง มันเป็นไปไม่ได้แล้วมั้ง เราก็ต้องหยิบมากางใหม่ แล้วตัดสินใจพอ drop น่ะ ช่วงนั้นแหละเราก็กำลัง เอ๊ะ ทำยังไงฉันถึงจะได้มา ถึงจะได้มา อะไรอย่างเงี้ย ได้ทำได้เป็นอะ จน จนต้องแบบตัดสินใจลาออก แล้วก็เดินทางขึ้นมากรุงเทพเลยประมาณนั้น
แล้วเราจะคิดไหมว่ามันจะเจอกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนที่แบบว่าพอเราหลังจากที่เราหนีแล้วใช่ไหม หลังจากที่เราหนีอาจารย์ท่านนั้นมากลับมาบ้านแล้ว
ใช่
ตอนนั้นน่ะเรา เราไม่รู้จะไปไหนแล้ว เราไม่ได้เรียนหนังสือแล้วถูกไหม เราลาออกจากมหาลัยแล้ว
อ่ะ
เราก็ไปรับจ้างสระไดร์ <chuckles> ที่ร้านร้านหนึ่งแถวบ้าน สระไดร์ทุกวัน แต่มันมีเสียงในหัวเราอะดังว่า นี่ไม่ใช่อาชีพฉัน นี่ไม่ใช่อาชีพฉัน
ก็คือเหมือนเราไม่ได้ชอบ
ใช่ มันจะบอกว่าฉันต้องเป็นนักร้อง ฉันต้องเป็นนักร้อง นี่ไม่ใช่อาชีพฉัน มันจะบอกอย่างเงี้ยทุกวัน นุ้ยทำได้อยู่ประมาณสามอาทิตย์ แล้วนุ้ยก็ลาออก
ก็เลย
ลาออกแล้วนุ้ยนั่งรถทัวร์ขึ้นมากรุงเทพใหม่
แล้วตอนนั้นขึ้นมามีจุดหมายไหมคะ
ตอนนั้นขึ้นมามีจุดหมายค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าที่เรามารอบแรกๆเราก็ได้สืบเสาะหารู้จักเบอร์โทรคนนั้นคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้ แล้วเราก็โทรหาคนนั้นคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยอะ ไปเรื่อยจริงๆ นานมากอะกว่าจะเจอ คนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าแล้วพออยู่ๆวันหนึ่งก็ได้มาเจออาจารย์ปานประกาศิต ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับนุ้ยแล้วก็พี่วิทย์มหาชนนะคะสองท่านนี้แหละค่ะที่ว่าสร้างนุ้ยขึ้นมาจริงๆทำ master แล้วก็เข้ามาตอนแรกก็ไปที่ค่ายวังทองมิวสิกก่อนนะคะหลังจากวังทองมิวสิกปิดตัวลงสองท่านนี้ก็เลยพานุ้ยมาที่อาสยามก็เลยได้เป็นนุ้ยสุวีณาอาสยามตอนนั้นอายุยี่สิบห้าพอดี
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วพี่นุ้ยยี่สิบห้า
ค่ะ ยี่สิบห้าก็คือได้อยู่อาสยามอ่าก็คือนุ้ยอ่ะออกจากบ้านมาประมาณยี่สิบกว่าจะได้เป็นนักร้องจริงจังจริงๆก็คือยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า แล้วห้าปีที่ที่เหลือไปไหนอะ
นั่นแหละค่ะเที่ยวตามล่ามันมาไปโน่นไปนั่นไปนี่เจอคนนี้ไม่ดีอ่ะออกเจอคนนั้นไม่ได้อ่ะไปนั่นแหละค่ะเวลามันหายไปจากจากการที่เราแบบต้องต่อสู้อะเหมือนเหมือนที่นุ้ยบอกแบบกว่าจะเป็นนักร้องคือนุ้ยไม่ได้มาแค่ข้ามคืนแต่มันมันน่ะสี่ถึงห้าปีอะกว่านุ้ยจะได้เป็นอะมาตั้งแต่เพื่อนยังเรียนไม่จบจนนุ้ยอยู่จนเพื่อนรับปริญญาแล้วอะเราไปงานเพื่อนรับปริญญาแต่ว่าเรายังอยู่วุฒิมหกอยู่ทั้งๆที่เราก็เรียนเก่งอะไรเงี้ยมันก็เลยท้อไปหมดก็เลยบอกตัวเองว่าถ้ายี่สิบห้ายังไม่ได้เป็นก็คงต้องต้อง
ตามล่าหาความฝัน
plan ชีวิตใหม่เพราะมันเริ่มอายุเยอะแล้วสรุปก็ได้เป็นช่วงยี่สิบห้าพอดี
ต้องถอย ถือว่าทำความฝันสำเร็จตอนช่วงยี่สิบห้า
อืม ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่พีคสุดๆที่แบบดังที่แบบทุกคนรู้จักอะคือเพลงอะไรพี่นุ้ย
ที่ทุกคนรู้จักนุ้ยจริงๆอะนะคะที่เป็นเพลงที่รู้จักทั่วประเทศก็คือไม่อยากใช้แฟนร่วมกับใคร
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าถามว่าเพลงอะไรที่แบบยาวนานมาถึงทุกวันนี้ที่ครองใจคนก็จะมีเทียนไขไฟฟ้าแล้วก็บัณฑิตกรีดยางซึ่งสองเพลงนี้เป็นเพลงที่พอยุคหลังเนี่ยเด็กเอามา cover ใหม่ก็กลายเป็นว่ามันมีชีวิตขึ้นมาใหม่พอหลังๆเมื่อก่อนนุ้ยไปงานอ่ะก็เทียนไขไฟฟ้าจะเป็นเพลงรองๆที่นุ้ยจะไม่ค่อยหยิบขึ้นมาร้องแต่หลังจากที่แบบมีน้องเขามา cover ใช่ไหมคะพอไปเวทีไหนก็แบบพอนุ้ยยกขึ้นมาร้องก็น้องจะร้องดังมากเด็กวัยรุ่นนะนะคะจะร้องดังมากจนนุ้ยว่าเฮ้ยมันกลับขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็บัณฑิตกรีดยางนี่ก็เป็นเป็นเพลงชาติของบัณฑิตทั้งภาคใต้แล้วก็น้องเชื้อสายใต้เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเรียนที่ไหนอ่ะคือหลายคนบอกว่าหนูเรียนจบเพราะเพลงนี้นะคะพี่นุ้ยอะไรเงี้ยบัณฑิตกรีดยางอะไรเงี้ยซึ่งเราพอได้ฟังเราก็ดีใจมากว่าว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้เขาตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมมันก็ภูมิใจสำหรับเรา
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่นุ้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลังจากเกิดเรื่องขึ้นอ่ะเรื่องกับครูเพลงอ่ะหลังจากที่ออกมาพูดอ่ะกระแสเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ในเรื่องของครูเพลงก็มีคนถาม ว่าว่าเป็นใครอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆท่านก็เขาก็อย่าเรียกท่านเลยนะ <chuckles> เขาเสียชีวิตประมาณสักห้าหรือหกปีได้แล้วนะคะประมาณนั้นอาจจะไปด้วยด้วยอายุเยอะแล้วด้วยประมาณนี้คือแต่ถ้าพูดชื่อทุกคนรู้จักแน่นอนเพราะว่าเป็นเป็นครูระดับเขาเรียกว่าปรมาจารย์เป็นแบบครูที่สร้างศิลปินสมัยก่อนดังๆแบบดังๆที่ค้างฟ้าที่ศิลปินที่เสียชีวิตไปแล้วก็เรายังพูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ที่สร้างมาอะไรประมาณนี้อืม
ในใจพี่นุ้ยโกรธไหมคะตอนนั้น
ตอนนั้นโกรธไหมตกใจแล้วก็ <chuckles> โมโหปนเกลียดนิดหนึ่ง <chuckles> เอาตรงนะเอาตรง
ค่ะ
ๆ ก็แบบว่า ก็พี่แบบอยู่ดี ๆ ก็แบบมาจูบเรา อย่างเงี้ย แบบมันไม่หอมเลย แต่มันจูบตรงปากอะ ซึ่งเรา มันถามเราก็ขยะแขยงนะ ถ้าเราไม่รัก ใช่ไหม
อ่า
เออ เราไม่ได้รู้สึกรักอะ อืม มันก็แบบ แต่ว่าเราไม่รู้จะทำยังไง เราอยู่ในบ้านเขาวันนั้นอะนะ แต่ว่าเราเขียนจดหมายทิ้งไว้ เราก็ยังเขียนแบบมีมารยาทอยู่ เขียนนึกในใจว่าวันหนึ่งเผื่อเรามาเป็นนักร้องจริง ๆ แล้วเราอาจจะเจอเขาอีก เราจะได้ยกมือไหว้ได้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เขียนด่า แต่เขียนขอบคุณ แต่ในใจก็คือ ก็คือโกรธนั่นแหละ อืม
แล้วเราได้เจอเขาไหม
หลังจากเป็นนักร้องได้เจองานหนึ่งค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะจำเราไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เราสวยขึ้นไง
อื้อฮือ ประมาณนั้น หรือเปล่า หรือว่าเขาจำได้แต่เขาแกล้งจำไม่ได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นอืม
แล้วหลังจากที่เราเขียนจดหมายเขาได้มีการติดต่อกลับมาไหม
ไม่ เขาไม่โทรกลับ เขาไม่อะไร เอ่อ ช
ก็คือเหมือนกับเขาก็รู้ตัวเหมือนกัน
ใช่ เขาก็รู้ตัวค่ะ อา
แล้วณตอนเนี้ย
อโหสิกรรมไปนานแล้วค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ล่วง ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น คือเราก็ไม่ ยังไม่ได้ตกเป็นของเขา แค่เขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรามีประสบการณ์ แล้วมี และรู้ว่า อ๋อ วงการ ในวงการมันก็มีทั้งคนดีและไม่ดี เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ที่ว่าเรา จ จะเลือกตัดสินใจยังไง อะไรประมาณเนี้ย ส ทำ ทำให้เราได้ประสบการณ์ในการอยู่บนโลกนี้มากกว่า
มันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตไหมพี่หนุ่ย
อันนี้เลวร้ายที่สุดไหม เลวร้ายที่สุดไหมเหรอ จริง ๆ มันเป็นเหตุการณ์ที่ ถ้าเลวร้ายที่สุด คือมันต้องแบบเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเรา เราเพลี่ยงพล้ำจนตกเป็นของเขา อันนั้นคือ สำหรับนุ้ยนะ นุ้ยว่ามันเป็นเลวร้ายที่สุด แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรา ตกใจขวัญผวามากกว่า ไม่ ยังไม่ถึงกับว่าเลวร้ายที่สุด แต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเกือบจะไม่เป็นนักร้องแล้ว ไม่อยากเป็นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม
เกือบจะทิ้งความฝันตัวเอง
ใช่จะทิ้งไปแล้วว่าไม่เอาแล้ว ไม่อยากเป็นแล้ว อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ
อ่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์เขาเรียกอะไรอยากจะบอกอะไรกับอาจารย์ไหมเพราะตอนนั้นเราแค่เขียนจดหมายอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาฟังอยู่หรือว่าเขาอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ้ยอยากบอกอะไรกับท่านบ้าง
อะฮะ ก็ ก็ นุ้ยก็อโหสิกรรมให้นะคะ อโหสิกรรมให้ แล้วก็สิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกในวันนั้นน่ะ จริง ๆ อะในวันนั้นเราก็โกรธ แต่ว่าวันนี้เรารู้สึกขอบคุณว่า ทำให้เราแกร่งขึ้น ทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น แล้วก็ ก็ขอให้เขาไปสู่สุคติว่าเราก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเขาแล้ว อโหสิกรรมให้ไปแล้ว
เรื่องเรื่องเรื่องความรักว่าที่บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อนว่ายี่สิบตอนอายุสิบเจ็ดที่พบรักกันน่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วมันเกิดอ่าโศกนาฏกรรมขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้ได้คุยได้เจออะไรกันไหมคะ
จริง ๆ ก็ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกับใครใด ๆ เลยอะนะคะ แล้วก็วันนั้นที่ ที่ได้ออกมาพูด ก็คือความตั้งใจของนุ้ยเนี่ย ด้วยเรื่องมันผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี แต่เราเองก็ยังไม่เคยได้ ได้พูดความรู้สึกว่า ว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ซึ่งวันนั้นตั้งใจก็คืออยากจะ อยากจะขออโหสิ อยากจะขอโทษ อยากจะพูดความในใจว่า ว่าตัวนุ้ยเองก็รู้สึกทรมานมาตลอด ทุกครั้งที่มีคนมายกมือไหว้ หรือว่าชื่นชมนุ้ยว่า อุ๊ย พี่นุ้ยน่ารัก พี่นุ้ยเป็นคนดีอะ ทุกทีนุ้ยจะมีความรู้สึกอยู่ในใจว่า ว่าเราก็ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ใช่คนดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเรื่องที่เราเคยทำผิดพลาดมา อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็อยากพูด แต่มันไม่มีเหตุผลที่เราต้องพูดหรือเล่าใคร แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ มันหมองหม่นอยู่ในใจ ว รู้ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นความผิดพลาด แล้วนุ้ยที่เล่าก็คือต้องการให้เป็นอุทาหรณ์ของ ของคน ล หลาย ๆ คนที่ไม่ว่าจะเป็นมือที่ สาม หรือเป็น เป็นผู้ชายที่มี ไม่รู้ ยังไม่ ยังไม่รู้จักพอ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดบานปลายมาจนถึงการสูญเสียอย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับนุ้ยแบบเมื่อ สิบ เมื่ออายุ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งนุ้ยเองก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องมันจะไปเกิดไปจบอยู่ตรงแบบนั้นใช่ไหมคะ พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เอาคืนไม่ได้ การความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันก็พัวพันยาวนานมา มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วมันอะไรเป็นอะไรที่มัน มันล้างไม่ออกอยู่แล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ที่ทำบุญน่ะนุ้ยก็จะนึกถึง นึกถึงชื่อของ ของพี่ผู้หญิงคนนั้นตลอดเลยนะคะ แล้วก็ครอบครัวของเขาด้วย แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็คือที่ ที่พูดก็คืออยากหนึ่งให้เป็นข้อคิดเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะทำความผิดหรืออยู่ในห้วงเวลานั้นอยู่อะ ถ้าตัดสินใจออกมาได้ก็ให้อยากให้ตัดใจแล้วรีบออกมา นุ้ยเข้าใจว่าบางทีการตัดใจทำใจกับคนที่เรารักอะมัน มันยาก แต่ว่าถ้าทำ ทำได้อะมันจะไม่สายเกินไปเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นในกรณีของนุ้ยอะไรแบบนี้
อันนี้ถือว่าเป็นตราบาปสำหรับชีวิตเราไหมพี่นุ้ย
เป็นค่ะ สำหรับนุ้ยเพราะมันล้างไม่ออกจริงๆ คือเหมือนทุกครั้งถ้านุ้ยพูดเนี่ย นุ้ยจะกลับไปบ้านอะ นุ้ยมันไม่ได้หายเลย ก็เลยเหมือนที่บอกน้องว่าพี่นุ้ยไม่ขอลงรายละเอียดลึก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มัน มันดิ่งอยู่ในใจเรา คือพอ พอเรามาเล่าใหม่อีกครั้งก็เหมือนเราหยิบหนังมาฉายใหม่แล้วมันก็ยัง
มันจะวน
มันก็จะวนอยู่ในหัวเรา เวลาเราเข้าห้องน้ำ เวลาเรา เราก็เหมือนเราก็จะจิตตกไป ซึ่งกว่ามันจะเบาบางลงได้ มันไม่ใช่ใช้เวลาแค่ปีสองปี คือตอนนี้ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่นุ้ยก็ยังรู้สึก ยังรู้สึกอยู่อะไรประมาณนี้ แล้วพอเรามาพูดถึงอีกอ่ะ มันก็จะกลับรู้สึกขึ้นมาใหม่ แต่ว่าความตั้งใจนุ้ยแค่อยากจะมาบอกว่า นุ้ยอยากจะขออโหสิกรรม อยากจะขอโทษ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ข้อคิดจากเหตุการณ์ครั้งนี้
เอาสุดท้ายแล้วอยากหลังจากที่พี่นุ้ยออกมาพูดแล้วก็จะมันจะมีบางกระแสบอกว่าอ้าวทำไมพี่นุ้ยถึงกลับไปอยู่กับเขาถึงสิบสองปีอันเนี้ยพี่นุ้ยเขาบอกว่าพี่นุ้ยเหมือนโง่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือ ณ ตอนนั้นน่ะ เราต้องเข้าใจ ว ด้วยอายุนุ้ยตอนนั้นยังเด็กมาก อายุ สิบเจ็ด แล้วพอเด็ก สิบเจ็ด อะ เหมือนเราตอนเด็กๆอะ พ่อแม่เราจะสอนว่าผู้หญิงเรานะ พอตกเป็นของใครแล้วอะ เราก็ต้อง ต้องรัก นั่น นั่นคือสิ่งที่เราโดนฝังมาตอนเด็กใช่ไหมคะว่าต้องมีแฟนแค่คนเดียวนะ เสียความบริสุทธิ์แล้วก็ต้องมีคนนั้นไปตลอด นี่คือสิ่งที่เราโดนฝังในหัวก่อนอันดับแรก อันดับที่สองก็คือเหมือน เหมือนพอในความรู้สึกนุ้ยอะ พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วในช่วงที่เราระยะที่เรากำลังตัดใจ แต่พอมันเกิดอีกฝ่ายหนึ่งสูญเสียไปอะ เรามีความรู้สึกว่าเรา เราไปทำให้บ้านเขาแตกอะ แล้วอยู่เดินมาเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ แล้วก็ไปต่ออะ ซึ่งในใจนุ้ยตอนนั้นเราแค่เด็ก สิบเจ็ด แต่เรามีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องทำหน้าที่เป็น เป็น เป็นแม่ให้เขา
ของเด็กสองคน
อา ให้ ให้ดีให้ได้ อะไรประมาณนั้น นั่นคือในตอนเด็กที่เราคิดประมาณนั้นน่ะ คือต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดี อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยตัดสินใจคบ แล้วด้วยเราก็รักด้วย ยังรักอยู่ อ่า ก็เดินทางกันมาจน จนนุ้ยเป็นนักร้องแล้วนะ นุ้ยก็ไม่คิดที่จะเลิกไม่จะอะไร ก็คือเหมือนเราต้องการทำความฝันของเราให้เสร็จเพื่อที่ เพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรอะ กลับไปดูแลและตอบสนอง ดูแลเขาให้ได้ดีที่สุด
อ่า
อะไรประมาณเนี้ย เออ แต่
แต่สุดท้ายก็ไม่ถึงฝั่ง
ใช่ ก็ด้วยความที่เหมือนที่นุ้ยเล่าว่า ว่ามันเกิดเหตุการณ์ว่าเขาไปมีคนอื่น แล้วมันเกิดความไม่ปลอดภัยกับเรา เขาจะเอาน้ำกรดมาสาดเราหน้าเวที
อันนี้คือฝั่งตรงข้ามใช่ไหมที่ขู่ฝั่งฝั่งผู้หญิง
ฝั่งผู้หญิงค่ะ อา ฝั่งผู้หญิงว่า เหมือนกับว่าพอเขาไป ไปคบกับพี่ผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วก็พอนุ้ยจับได้ อะไรประมาณเนี้ย เอ่อ นุ้ยก็บอกว่าโอเค เราเข้าใจอะ นุ้ยให้อภัย เพราะว่า หกเจ็ด เดือนเจอกันเนี่ย ก็เธอก็ไปเลิกจัดการเคลียร์ให้เสร็จนะ เราก็ไม่มีปัญหา ฉันเข้าใจแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ แต่เขาทำไม่ได้ ทำไม่ขาดหมายว่า
ผู้หญิงไม่ยอม
ผู้ชายเขาก็ยัง ยังไปอะไร แต่ผู้หญิงก็จะโทรมาบอกเราว่า เออ เขาก็ยังมาหานะ เขาก็ยังอะไร แล้ว แล้วมีช่วงที่ผู้ชายก็มาตามง้อนุ้ย ต้องแบบไปตามคอนเสิร์ต แล้วผู้หญิงก็จะตามมาด้วย ซึ่งผู้ชายจัดการอะไรไม่ได้เลย แล้วเขาก็โทรมาว่า เออเนี่ยฉันจะไปหน้าเวที ฉันจะไปเอาน้ำกรดไปสาดเธอ ฉัน ซึ่งเราไม่รู้จักหน้าเขาอะ แต่ว่าเขารู้จักหน้าเรา ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีโซเชียล ยังไม่มีอะไร มันก็เลยกลาย กลายเป็นว่าเราไม่ปลอดภัย ก็เลยต้องตัดสินใจเลิกเราออกมาใช่ค่ะ
ยุติเลย โอเคค่ะ เฮ้ยแล้วที่มันตาม